ฉันต้องนอนเพื่อ จะทำคุกกี้วันต่อไป โอ้โหทุกคน คุณยายนี่ นอนกลนซะเหลือเกินไปกันเถอะนะ easy ในกว่านะครับทุกคน hard มันจะยากนะโอเคไปกันได้แล้วครับ นี่ผมบอกเลยผมมีอันใหม่นี่กับอันนี้หัวแตงโมนะครับนี่ผมบอกเลย คนจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนไทยเพราะผมใส่หมวกคนไทย อู้คุกกี้
Give me the cookies back!
ทุกคนเราต้องหนีไปทางนี้
Come here, you!
เห็นไหม
It was my glasses! Where are my glasses?
เร็วเร็วเราต้องไปทางไหน เพื่อน
Come here, you!
อุ้ย ติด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 เตะเฮ้ยนี่มัน ให้เราขี่ขึ้นไปเหรอ
Come here, you!
คุณยายเปล่า คุณยายขี่ตามไม่ทัน
It's Granny!
คุณยายขี่
It's Granny!
คุณยาย
Ah!
ไปละ คุณยายหลับเหรอ ไม่มีเสียงแล้วคุณยายหลับเหรอ นี่อุ้ยเอาปี้ เอาปี้ ยุงกัดทุกคนอย่างนี้ยุงกัด เอ๊ะ เอ๊ะชิบ อุ้ยกู ไปเร็วอุ้ยเดี๋ยวไม้หักผมเคยเจออย่างนี้หลายรอบเลยไม้หักเนี่ย คุณยาย เฮ้ยเป็นไหนเตอ ว้าว ไปต่อวะ อยู่ตรงนู้นนี่ เพื่อนตายแต่ละเลย วี วีอาด วาดอุ้ยอู้เกือบแล้ว วีอาร์ กัส เจมิน กัด โอ้ ว้าว เฮ้ เก๋วิว จิตโอ๊ย อา วี yes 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 วี ว้าว ว้าวแกนี่ นี่ทุกคนทำไมคุณยายชอบวางกับดัก เพราะว่าเดี๋ยวมีโจรไงโจรมาบุก เดี๋ยวโจรขโมยคุกกี้ยายกิน อิวอิวอิว
Give me the cookies back!
อู้คุณยาย ลงตรงนี้เหรอวิ่ง เสียงคุณยายกล นอนหลับคุณยายทั้งชาติอย่างนี้ไม่ได้นะคุณยาย อย่าเป็นลม เอาปี อีก อุ้ยมองยากอ้าอ้ว ตกลงไปเจอลวดหนามพี่ แล้วเสียงเพื่อนตายเพื่อนเบคอนหรือเปล่าวะ ทุกคนเบคอนตาย ตายหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย เอ อุ้ย มันหายไปว่ะ ไม่หามันไปแล้ว แต่ แล้วเล่นมากี่นาทีแล้วทุกคน4 นาทีนะครับ ไปไกล Oh my god วันนี้เราจะเล่นคลิปเดียวจบ What the ตกลงไปเจอหนามวิอุ้ยเกือบ ไปไหนต่อทางนี้ มันคืออะไร โอเคผมตัดละกันผมน่ากลัว ทุกคนผมหาทางออกได้แล้ว ไหวเปล่าล่ะ คุณไม่เจอ
Give me them cookies back!
เอา ยาย เอา ยาย ยายหายเอา ยาก เจอไปทางออกแล้ว เปิดวิ่ง หลับไปซะคุณยาย เอาปียาก เหล็กทุกคนเหล็ก ทุกคน ยายมันนอนกลน ทุกคน ไล่ยายออกดินอนกลนสักคืน อี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว วี เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะอุ้ย ก็เซียนนะ ฮัลโหล อู้ขับรถ วี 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 หยุด วี หยุด อ่ะ โอ้แล้วระเบิด ไม่ วี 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 เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัววี วี วีอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอ่า What the fuck ยายายา โคตรเซียนอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ ไม่เคยขับรถมาก่อน ตรงนี้ยากตรงนี้ยาก อุ้ย ลืมกระโดด โอเค อันนี้ยากตัด โอ้ย มันจะไม่ได้แล้วเชียวโอ้ อุ้ยอะไรเนี่ยมาเดินเร็วๆทุกคน แอปแอป นี่มันลูกบอลยักษ์จากอนาคตดีหว่า เอาสีทองมา ทุย เพื่อน เอ้ย โอ้ชิบหายแล้วยิงคนยาย เพื่อนตายงั้นเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวแล้ว เพื่อนตายเอาเพื่อนเกิดใหม่มา คนน่ากลัว ผมไม่ตายเลยทุกคนดูดิ โอ้ไม่ตายทีเดียว อู้ทุกคนเราผ่านแล้วไปดีกว่า เพื่อนไม่ผ่านเลยอะทุกคน เย้คุกกี้ อร่อย กินกินกินโอ้กินแล้วอ้วนอู้อู้โอเคจบ อู้กูจะโหลด กูเลยโหลดจริง อร่อยนะทุกคน อ่ะ อดตำรวจเองนะ อู้มีครับด้วย โอเคทุกคนเราขอตัวลาไปเป็นแค่นี้นะครับ อ่ะ ทุกคนดมตดผมซะ โอเค บ๊ายบายนะ